สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนติด โซ่ให้กับรองเท้า Air Force One นะครับ โดยเฉพาะรุ่น Air Force One นะครับ หรือแล้วก็ทุกๆรุ่นนะครับ แนะนำว่าก่อนติดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าใหม่ หรือว่ารองเท้าที่ ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ อย่างเช่นคู่นี้ก็ แนะนำว่าให้ทำความสะอาดก่อนทุกครั้งก่อนติดนะครับ เพื่อที่จะทำให้กำจัดฝุ่นออกไปก่อนที่จะติดตั้งโซ่นะครับ ทำความสะอาดกันครับ พอเราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ก็แนะนำว่าให้เช็ดทำความสะอาดนะครับ เช็ดให้แห้งเลยนะครับ อย่าให้มีฟองเหลืออยู่เลย หรือว่าถ้ายังเหลืออยู่นะครับ ก็ ให้ทิ้งไว้ให้แห้งก่อนสักประมาณ 10 นาทีนะครับ เสร็จแล้วครับผม ขั้นตอนต่อไปเนี่ยนะครับ เราก็จะมาตัดโซ ตัวนี้ครับที่ลูกค้าได้ซื้อไปนะครับ แกะออกได้เลยนะครับสติกเกอร์นี้ เสร็จแล้วก็ สามารถลอกออกได้เลยครับ ยืดออก ก็จะได้เป็นแผ่นหน้าตาแบบนี้นะครับ สิ่งที่ลูกค้าต้องเตรียมเนี่ยนะครับ ก็จะมีกรรไกรนะครับ ดินสอที่จะเอาไว้ร่าง รูปทรงรองเท้านะครับ เสร็จแล้ว นำด้านกระดาษเนี่ยนะครับหงายขึ้นนะครับ ด้านแผ่นโซเนี่ยครับหยาบๆวางคว่ำลงครับผม แบบนี้เลยแหละครับตามรูป แล้วนำรองเท้านี่นะครับ วางทับลงไปเลยครับ ให้เว้นไว้สักนิดหนึ่งนะครับ ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้า ก่อนที่จะลงติดนะครับ ก็ นี่ครับ จากนั้นนะครับเราก็ใช้ดินสอ ในการร่าง คร่าวๆนะครับ เว้นห่างจากรองเท้าประมาณสักประมาณ1เซน เสร็จแล้วเราก็จะได้รูปทรงประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ โอเค ทำการใช้กรรไกรนะครับ ตัดตามรอยได้เลย ตามรอยรูปทรงที่เราเพิ่งตัดไว้เนี่ยครับ โอเค ตัดได้เลยครับผม เวลาตัดก็แนะนำว่าให้เว้นห่างสัก1เซนนะครับ1เซนเหมือนกัน แสดงว่าจากการที่เราเว้นจากเนื้อรองเท้าจริงๆเนี่ยครับประมาณ2เซนนะครับ เพราะว่าเราเว้น1จากการที่เราร่าง รูปทรงรองเท้า แล้วก็เว้นอีก1เซนจากการที่เราตัดนะครับ ก็จะทำให้พอขึ้นขอบได้ โอเค เสร็จแล้วก็จะได้โซรูปทรงประมาณนี้ครับผม ในส่วนของขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะทำการลอกแผ่นฟิล์มออกนะครับ ลอกสติกเกอร์ออกจากแผ่นฟิล์มนี่ครับ ก็จะได้เป็นใสๆอย่างนี้ แต่แนะนำว่าให้ลอกทีละครึ่งนะครับ ทีละครึ่ง กดไว้แบบนี้เลยนะครับ นำรองเท้ามาทาบเอาเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องมานั่งกะระยะเองครับ แล้วก็เนี่ยกะระยะจากการวางทาบแบบนี้จะง่ายกว่า นะครับ ก็ลองลงเลยครับ โอเค กะระยะก่อนค่อยแตะลงนะครับ ประมาณนี้ โอเค พอได้แล้วนะครับ ก็ จะได้รูปทรงประมาณนี้นะครับ ส่วน ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะใช้ไดร์เป่าลมร้อนนะครับ เป่า เพื่อที่จะรีดลมออกจาก พื้นรองเท้าให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็เพื่อยึดเกาะ เพื่อความยึดเกาะที่แน่นขึ้นของโซลนะครับ เราก็จะใช้ไดร์ลมร้อนในการเป่า แนะนำว่าให้ลากนะครับ แผ่น ปิดมาให้ถึง ประมาณนี้เลยครับ ประมาณนี้ โอเค ก่อนที่เราจะเริ่มนะครับ เสร็จแล้วไดร์เป่าลมร้อนที่ร้านใช้นะครับ จะเป็นตัวนี้ครับผม ตัวนี้ปรับอุณหภูมินะครับ ให้อยู่ที่ 350 องศาครับผม รออุ่นเครื่องสักแป๊บหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราทำการเป่าได้เลยครับผม เป่าตรงส่วนนี้ก่อนนะครับ ส่วนที่ลึกที่สุดของรองเท้านะครับ เป่าไม่ต้องนานมากครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ทำการกดได้เลยครับ กด โอเค ถ้าไม่อยากให้มือร้อนก็ใช้ผ้ากดก็ได้นะครับ แต่ทางร้านชินแล้ว โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้คือการกดไล่ลมออกนะครับ หรือใครที่ยังคิดว่าลมมันออกไม่หมด อย่างเช่นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราสามารถเป่าให้มันร้อนกว่าเดิมได้ครับ เห็นไหมครับว่ามันจะแนบเนียนขึ้นกว่าเดิม โอเค ประมาณนี้นะครับ เริ่มจากตรงนี้ ขึ้นไปด้านลูกกลมๆนี้นะครับ แนะนำว่าให้เป่าแป๊บเดียวครับ เป่าแค่แป๊บเดียวพอ เสร็จแล้วก็ แกะออกมาไล่ลมออกนะครับ โอเค เป่านิดเดียวเสร็จปุ๊บ ดึงออกมานิดนึงนะครับ ดึงออกมานิดนึง แล้วก็ค่อยๆไล่ลมออกครับ กดลงไปก็จะได้อย่างนี้เลย เรียบร้อยแล้วเราก็ทำการกดขอบให้แนบสนิทนะครับ เสร็จแล้วทำการเป่าตรงนี้เลยครับ ไล่จากตรงกลางไปด้านหลังของรองเท้าก่อนนะครับ ประมาณนี้ เป่าสักนิดนึงให้โซเริ่มใสขึ้นละลายขึ้นนิดนึงครับ ก็จะได้ โซที่แนบสนิทยิ่งขึ้นครับผม โอเค แนะนำให้ใช้ผ้ากดดีกว่านะครับแนะนำให้ใช้ผ้ากด เพราะว่าร้อนพอสมควรอยู่ครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาเก็บขอบด้านหลังก่อนที่เราจะไปเริ่มด้านหน้านะครับ เราจะเก็บขอบด้านหลังก่อนโดยการที่ เป่าไปเลยครับ นะ เริ่มจากขอบนะครับ เป่าขอบ เป่าขอบของทั้งสองข้างเลยครับ โอเค ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็กดนะครับ ทับไปเลย โอเค ค่อยๆกดไปครับ ค่อยๆกด อีกข้างหนึ่งเหมือนกัน ทำแบบนี้ก่อนที่จะไปเริ่มข้างหลังนะครับ กดข้างๆให้แนบสนิทก่อน พอเหลือประมาณนี้ใช่ไหมครับ ก็เนี่ยครับ ใช้ไดร์ลมร้อนนะครับ เป่าอีกรอบหนึ่งตรงช่วงนี้ แล้วทำการพับไปเลยครับ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะเป็นรอยพับหรืออะไรนะครับ พับไปเลยครับผม แล้วเดี๋ยวจะสอนวิธีแก้ครับ เป่านะครับ เป่า โอเค เสร็จแล้วเริ่มพับจากตรงกลางก่อนนะครับ โอเค ตรงแล้ว แล้วก็ค่อยๆพับมันไปเลยครับ พับให้มันเป็นรอยพับเงี้ยแหละครับ ไม่เป็นไร แนะนำว่าให้เช็คตรงนี้ให้แนบสนิทก็พอครับผม รอยพับไม่เป็นไรครับ รอยพับปกติ เป็นเรื่องปกติ นี่ครับ ก็จะเห็นรอยพับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ด้านนี้เหมือนกันเลยครับ พับไปเลย พับไปเลย นี่นะครับ โอเค เสร็จแล้วได้แล้วใช่ไหมครับ แนะนำว่าให้หากรรไกรนะครับ กรรไกรเล็ก อย่างเช่นกรรไกรนี้นะครับนำมา ตัดนะครับตัดแบบไปขนานกับตัวรองเท้าไปเลยครับ มันจะทำให้ตัดไม่โดนเนื้อรองเท้านะครับ ก็จะตัดโดนแต่โซ โอเค พอตัดเสร็จแล้วเนี่ยครับ ตัดให้หมดเลยครับ ตัดให้หมดเลย นี่ close up ใกล้ๆให้เลยนะ ตัดให้หมดเลยครับผม โอเค โอเค เสร็จแล้วก็จะได้รูปทรงประมาณนี้นะ โอเค เราครับ แนะนำว่าให้ใช้ไดร์เป่าลมร้อนนะครับ เป่าเข้าไปซ้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อความแนบสนิทนะครับ ของตัวที่ยังง้างๆกันอยู่นิดนึงนะครับ ใช้คัตเตอร์เก็บงานได้ทีหลัง โอเค ใช้ไดร์เนี่ยนะครับ เป่าลงไปอีกรอบหนึ่ง โอเค กดครับ กดแน่นๆเลยครับ โอเคครับ โอเค เสร็จแล้วด้านหลังเราก็เสร็จกันแล้วนะครับ ทีนี้ต่อด้วยด้านหน้ากันนะครับ ค่อยๆไล่นะครับ ขึ้นไปเหมือนเดิม โอเค แผ่นนี้ทิ้งได้เลยครับ ตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ เป่านิดเดียวก่อน แล้วทำการยกขึ้น ไล่ลมออก แล้วกดให้แนบครับ ตามรูป ตามนี้เลยครับผม โอเค กดให้แนบ ถ้ายังมีลมอยู่ก็เช็คได้นะ โอเค โอเค เรียบร้อย สำเร็จแล้ว นะครับ ตรงนี้เราก็เริ่มไล่เป่าจาก ตรงนี้นะครับ ขึ้นไปด้านบนเลย โอเค หลังจากเป่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำผ้าเนี่ยครับ ผ้าไมโครไฟเบอร์หรือว่าผ้าอะไรก็ได้นะครับทำการกดไล่อากาศไล่อากาศ แล้วก็กดให้โซ่นะครับ แนบไปกับเนื้อรองเท้าเลยครับ ยิ่งกดแน่นเท่าไหร่ก็จะยิ่งทำให้เนื้อโซ่นะครับ ติดแน่นกับรองเท้ามากขึ้น อายุการใช้งานของโซ่นะครับ ก็จะอยู่ที่การติดตั้งเลยครับ ยิ่งกดแน่นเท่าไหร่ก็ยิ่งอายุการใช้งานนานขึ้นครับ โอเค พอได้ประมาณนี้แล้วนะครับ เราก็จะเสร็จกับตรงพื้นรองเท้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มานั่งเก็บขอบเหมือนที่เราเก็บข้างหลังเลยครับ คอนเซปต์เดียวกันเลยก็คือเป่าด้านข้าง เป่าด้านข้าง เก็บด้านข้างเสร็จแล้วเก็บด้านหน้าครับ ด้านหน้าก็เก็บเหมือนเดิมเลยครับผม โดยการที่พับไปเลยแล้วค่อยไปตัดเอาครับ แล้วก็เราก็มาเก็บด้านข้างกันนะครับ โอเค ตอนเก็บด้านข้างเนี่ยครับแนะนำว่า ให้เก็บซ้ำไปด้านหลังอีกรอบหนึ่งนะครับด้านข้างเนี่ยครับก็จะมีรอยพับเหมือนกันไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ อะไรที่มีรอยพับเนี่ยครับแนะนำว่าให้ตัดทิ้งไปเลยดีกว่าปล่อยให้มันยับไว้นะครับ หรือดีกว่าปล่อยให้มันรั้งกันไว้โดยการที่ตรึงกันไว้อยู่ มันจะทำให้ เวลาเดินไปนานๆเนี่ยครับด้านล่างด้านข้างจะหลุดก่อน เสร็จแล้วเราก็เป่าเน้นอีกรอบหนึ่งครับ ด้านข้าง เน้นยิ่งเยอะยิ่งดีครับแต่อย่าระวังให้ละลายนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วก็กดย้ำอีกรอบหนึ่งครับอันนี้เพื่อความแนบสนิทจริงๆของโซนะครับ จะแนบสนิทยิ่งขึ้นไปอีกครับ โอเคเสร็จแล้วด้านนี้ทำเหมือนเดิมเลยนะครับอีกด้านหนึ่ง เรียบร้อยเรามาดูด้านหน้ากันนะครับวิธีเก็บด้านหน้า เป่าเข้าไปเลยครับเป่าไปเลย แล้วกดด้านหน้าเหมือนเดิมเหมือนที่กดด้านหลังเลย ประมาณนี้ โอเค พอเรากดเสร็จเนี่ยนะครับเราก็ทำการตัด รอยยับนะครับตัดเหมือนเดิม เหมือนกับที่เราตัดข้างหลังเลย อันไหนมีนิดเดียวก็ตัดนิดเดียวพอนะครับอันไหนมีเยอะก็ตัดเยอะนิดนึง โอเค นี่นะครับเรียบร้อยเราก็เป่าอีกรอบนึงเน้นเหมือนที่ทำข้างหลังเลยครับ โอเค อันนี้เป็นทริคส่วนตัวนะครับไม่มีสอนที่ไหนแน่นอนครับผม เป่าเสร็จแล้วเราก็ โอเคใช้ผ้ากดทับให้แน่นๆเลยครับ กดให้แน่นๆเลย เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่ซีเรียสหรือว่า ไม่ซีเรียสเรื่องรอยพับหรือว่ารอยขึ้นข้างขอบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็สามารถใส่ได้เลย ทิ้งไว้สักคืนหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่ต้องเก็บงานอะไร ใส่ได้เลยครับผมปกติแต่ถ้าคนที่ซีเรียสเรื่องการเก็บงานหรือว่า ขอบให้มันสวยเวลาเดินจะได้ไม่เห็นใช่ไหมครับก็แนะนำว่าอีกขั้นตอนหนึ่งก็ advance นิดหนึ่งจะใช้ ฝีมือหรือว่าทักษะพิเศษนิดนึงครับผม เดี๋ยวจะสอนให้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาต่อกันเลยนะครับในด้านของ Advanced นะครับ ก็คือการเก็บงาน เก็บงานในที่นี้นะครับ เราก็ต้องใช้คัตเตอร์ แนะนำว่าให้คมนิดนึงนะครับ แล้วทำการตัดได้เลยครับ ตามขอบ หรือมุมที่เราต้องการที่จะเก็บงานนะครับ ทำการไล่ไปได้เลย แต่ว่าแนะนำว่าเชี่ยวชาญนิดนึงนะครับ อย่ากดแรง เพราะว่าโซ่เนี่ยครับ เวลาเรากดนะครับ เรากรีดลายปุ๊บ เวลาเราทำการฉีก มันจะไม่จำเป็นจะต้องทำให้มันขาด 100% ก็ได้ครับ เราสามารถกรีดไปพอให้มันขาดสัก 50% แล้วเราใช้แรงดึงเอานิดนึงครับผม ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้ เราก็มาดึงออกได้เลยครับ ส่วนที่เราไม่ต้องการนะครับ นี่ ดึงออกแล้วก็จะได้ งานที่เนียบๆสวยๆแบบนี้นะครับ ประมาณนี้เลย เสร็จแล้วเราทำการลอกออกให้หมดได้เลยนะครับ แผ่นที่เราฉีกไว้หรือเราตัดไว้นะครับ ส่วนนี้นะครับเราสามารถลอกออกมาได้เลยครับ ประมาณนี้เรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะได้งานประมาณนี้เลยครับ เสร็จแล้วถ้าเราอยากเก็บให้หน้ามันสวยหรือหลังมันสวย แล้วก็เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานของมันนะครับ ก็แนะนำว่าให้มี เศษเหลือนะครับ ประมาณ 2 เซนติเมตร หรือว่าประมาณ 1 เซนติเมตรครึ่ง เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับ นะครับ แผ่นประมาณนี้นะครับ แผ่นสี่เหลี่ยม แบบนี้เลย ประมาณ ความหนาประมาณ 1.5 เซนนะครับ ไม่เกินนี้ประมาณเซนครึ่ง แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 15 เซน ก็ตัวที่ตัดออกมาเศษเหลือนะครับ ก็แนะนำว่าให้แกะแล้วก็แปะไปด้านหน้านี้ได้เลยครับ อันนี้เป็นทริคนะครับ นี่ครับ แกะออกได้เลย นำรองเท้ามาตั้งนะครับ แล้วก็แปะไปได้เลย เหนือแผ่นที่เราแปะขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อให้ยึดเกาะกับด้านบนด้วย แล้วก็ เนี่ยครับ ตามรูปเลย ประมาณนี้ ครับผม โอเค ทำเหมือนกันเลยนะครับ ด้านหน้ากับด้านท้ายนะครับ ทำเหมือนกันเลย เสร็จแล้วเราใช้ไดร์ร้อนเหมือนเดิมนะครับ ไดร์ร้อนนะครับ เป่าเข้าไปเลย เป่าเข้าไปเลยนะครับ เห็นกันไหมเห็นกันไหมครับ โอเค นิดเดียว พอไดร์ร้อนเป่าเสร็จแล้วนะครับ ก็กดกดกดเหมือนเดิมเลยครับ กด โอเค กดให้แน่นเลยนะครับ กดให้แน่นเลย โอเค เสร็จแล้วก็จะได้งานประมาณนี้ครับ ก็จะกันน้ำเข้าไปตามร่องด้านหน้าได้ด้วยครับผม แล้วก็กันเวลาเดินเตะอะไรก็จะได้ไม่ชนไปชนถลอกไปชนออกอะไรเงี้ยครับ กันได้ดีมาก โอเคครับ ประมาณนี้ทำเหมือนกันกับด้านหลังเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ Air Force One อันนี้คือวิธีติดโซลนะครับคร่าวๆของ Air Force One นะครับ นี่ครับ